กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแคสเกม อาร์ โอ วี นะมาเล่น ผมมา
We have each walked alone for far too long.
สกินเทลนางฟ้าสุดสวย อันติเมตสุดสวยเดี๋ยวดู โอ้โห สวย มันไม่มาว่ามันกลัวเราหรือเปล่า หนังสุดสวย ไปดิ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  อยากแตกก็เปิดมา อยากแตกก็เปิดมาพ่อหนุ่ม หืม
For millennia, we've been trapped in an endless
หาอะไรวะ
unable to break free.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกมหานี่มันไม่ค่อยบันทึกเสียงผมนะครับ โอ้สวยดูดี เกมหานี่ไม่ค่อยบันทึกเสียงผมนะมันไม่รู้เป็นอะไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเสีย first blood วะ
An enemy has been defeated.
พี่รอก่อน เกมหานี่ไม่ค่อยบันทึกเสียงนะครับเราต้องพูดแรงๆนะซึ่งผมไม่ค่อยชอบแรง
Reconciliation
อืมมันเริ่มเสียแล้ว
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว Dragon and Slayer have appeared. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดิ เจอเกินเกินเกิน เกินเยอะเกินมา
ช่วยดู เทวนัส
มาดิ พี่บิดพี่บิดไปแล้ว แล้ว พี่บิดไปแล้วไอ้หนูแตกแตก
Defeated. An enemy has been defeated.
กลัวไหม หืม
Double kill.
กลัวไหมหืม ไม่กลัวน้องนะหนู เกือบตายแล้วยังต้องมาตีมันอีก ก็ ข้างโอเคนะครับเกมเอ้ย มาดิมาดิมาดิแตกนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แตกนะแตก เออ
You have defeated an enemy.
สัตว์แดงข้ามเออเออแตก
You have been defeated.
อืม จังหวะนี้ผมวิ่งเข้าไป ขอเซตหน่อยไม่ได้ครับ มา เงาเงาเงา
Ultimate.
อือหือ อยากเกิดก็เปิดมาป้อมมัน ผมก็เหนือพี่อยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็ออกสกิลผิดไม่เป็นไร สวยสวย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยังไม่ดูอันติเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Destroyed a tower.
มาดิ
Onslaught.
มาดิ แตกไป อยากเกิดก็เปิดมาเจ้าหนู มาดิ มาดิมาดิ อืม อยากเกิดก็เปิดมา
Your team has destroyed a tower. Dominating.
ไปดิ เกิดก็เปิดมาดิ อืม อืมยิงชิปอะ
Your team has destroyed a tower.
จะแตกนั่นตัว อันนี้ตัวเอง มามาทุกคน ชนะชนะชนะ ยักร้ายยักร้าย
Defeated an
สกิลสวยนะ เอาแล้วกัน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ตายซะ ตายซะ
An enemy has been defeated.
เด็กเว ร
Double kill.
อื มขอป้อมนะยาวๆ
Your team has destroyed a tower.
ปิดขอบป้อมนะยาวๆ เรียบร้อย
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ขอบป้อมนะยาวๆสวย สวย สวย
Double kill.
สวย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 
Triple kill.
ตายตายไปซะ
Quad kill.
นี่
เจ๋งแจ๋ว
ทำไมวะ มันไม่ฉัน มันควรเป็นฉันไม่ใช่แก
Destroyed a tower. Ultimate.
จะจบไหมล่ะ เอา ตายไปซะ
Double kill.
มันควรเป็นฉันไม่ใช่แก ไม่ใช่ฉันอ่ะ
Shut down.
มันควรเป็นผมอะไม่ใช่เขา
Ace.
จบไหม จบไหม มันจะจบเลยนะ
Legendary.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาไม่จบว่ะ จบได้ไม่จบว่ะ เอา เอาจังหวะนี้จบได้ไม่จบ
Onslaught. Double kill.
มาแล้วน้อง เฮ้ย เคลียร์คลิปดิทางนั้นอ่ะมันจะจบเกม
Legendary.
มันจะจบเกมไอ้น้อง
Ace.
เชี่ย
Dominating.
เฮ้ย เฮ้ย ได้มา อันนี้คือแถมนะครับเล่น อันนี้จะเล่นอิลูเมียนะ อืม เปิดไปเลย เปิดไปเลยเอ้ย เปิดไปเลย เกือบไป อ้าว กูเจ็บกูเจ็บ เสีย เฮ้ยอาลาดกันไปหมดเลย เฮ้ยแรงจัด แรงจัดอย่างนี้ต้องโดนจัด
You have defeated an enemy.
อื
โจมตีป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ม อืม
Slayer have
เป็นโดนหนุ่มนะ
An ally has been defeated.
หนุ่มนะ หน้าเลยดักหน้าเลย บนนี้ไปล่างนี้
โจมตี Dark Slayer Dragon has been defeated. Slayer has been defeated. เจ๋งแจ๋ว
ระวัง มันผม มา เฮ้ย มา เฮ้ยกูก็ และระวังจะเจอคอมโบ ไปดิ เออสวย สวย แตกไปพ่อหนุ่มจังหวะนี้ เราช่อง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดึงมาดิ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เออ
Shut down.
โดนชัตดาวน์ไปแล้ว ดับเบิลฟิก คอมโบ
Enemy has been defeated.
คอมโบไอ้หนุ่ม พี่บอกแล้วว่าคอมโบ โอ้เกือบแตก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คือคือ
วาจาพวกเจ้า ช่างพิกลพิการ
ดูคอมโบนะครับทุกคน ดูคอมโบ คอมโบ double shot
Ultimate.
ดูไหม บอกแล้วคอมโบอะ
คนที่นี่แปลกประหลาดเสียจริง
Double kill.
สวยคอมโบของผมอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม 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 สวย
Bloodbath. Your team has destroyed.
ไปเลย
Legendary.
ไม่อยากจะเชื่อ
Double kill.
ไปหยุดไปหยุด
Nice.
ไปประเทศ
Legendary.
ประเทศ
ช่างประหลาด
ไป ได้เลย
สวย
มาแล้ว มาแล้วดับเบิลชุด
Defeated.
มาดิ
Double kill.
คอมโบอะคอมโบสุดลุ้นระทึก มาดิ ตีป้อมปะตีป้อมไปดิ
Nice assisting.
อืมดับเบิลอึดเลย มันหิวกระหายจัด
A tower.
หิวกระหายจัด ป้อมดิ
Your team has destroyed a tower.
ยาวๆไป เอาขาวขาวป้อมเลยผม
You have defeated. An enemy has been defeated. Victory.
โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ นะก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยเด้อไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บบ๊ายบายช่องมัน